欢迎来到中文课小学一年级 ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาจีนนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั่นเอง 今天我们要学的内容是第5课，你几岁了？เนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะ คือเรื่อง เธออายุกี่ขวบแล้วนะคะ อยู่ในหน้าที่ 47 ค่ะ
我们来复习一下生词吧。พวกเรามาทบทวนคำศัพท์กันหน่อยนะคะ
生词 เรามาดูคำศัพท์ที่ 1 นะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า 读几岁几岁 แปลว่า อายุเท่าไหร่ หรือกี่ขวบนะคะ 几 จี อี จี 三声几三声 ก็คือเสียงที่ 3 นะคะ แปลว่า กี่นั่นเองค่ะ 岁 ซ อุย ซุย 四声岁四声 ก็คือเสียงที่ 4 นะคะ แปลว่า อายุหรือขวบนั่นเองค่ะ接下来 ต่อมานะคะ这儿读 ตัวนี้อ่านว่า เล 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 เอ เล แปลว่า แล้วนะคะ同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ เล เล很好 เก่งมากค่ะ同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ 呢呢很好 ดีมากค่ะ接下来 ต่อไปนะคะ这儿读 ตัวนี้อ่านว่า ปี ปี ปัว อี ปี 三声比三声 ก็คือเสียงที่ 3 นะคะ แปลว่า กว่า同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师ค่ะ ปี ปี这儿读 คำนี้อ่านว่า วอ วอ วูอวอ三声我我ก็แปลว่า ฉันนั่นเองค่ะ同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ我ฉัน我ฉัน真棒เยี่ยมมากค่ะ接着ต่อไปค่ะ这儿读คำนี้อ่านว่า你เนอีนี三声你你แปลว่าเธอ同学们跟老师读อ่านออกเสียงตาม老师ค่ะ你你แปลว่าเธอนะคะ最后一个生词คำสุดท้ายนะคะ这读อ่านว่า他เธออาทาอี声他อีเซิงก็คือเสียงที่หนึ่งนะคะทาแปลว่าเขา同学们跟老师读อ่านออกเสียงตามกันด้วยนะคะ他他แปลว่าเขานะคะ这读คำนี้อ่านว่าต้าต้าเตอาตา四声大四声ก็คือเสียงที่สี่นะคะต้าแปลว่าใหญ่หรือว่าโตนั่นเองนะคะ同学们跟老师读อ่านออกเสียงตาม老师ค่ะต้าต้าต้าแปลว่าใหญ่นะคะหรือว่าโตนั่นเองค่ะ这读ตัวนี้อ่านว่าเสี่ยวเสี่ยว C E L เซียว三声小แปลว่าเล็กหรืออ่อนนะคะ接下来是课文ต่อไปคือบทเรียนค่ะ同学们打开第48页ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 48 นะคะเดี๋ยวเราไปดูบทสนทนาข้างล่างกันนะคะ我们去看下面的句子同学们准备好了吗พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนบทสนทนาข้างล่างกันนะคะ如果准备好了我们去看下面的句子吧你几岁了แปลว่าเธออายุเท่าไหร่แล้ว同学们跟老师一起读อ่านออกเสียงตาม老师ด้วยค่ะ你几岁了你几岁了แปลว่าเธออายุเท่าไหร่แล้วนะคะ我6岁你呢แปลว่าฉันอายุ6ขวบเธอล่ะ再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ同学们跟老师读อ่านออกเสียงตาม老师ด้วยนะคะ我6岁你呢ฉันอายุ6ขวบเธอล่ะ
我7岁我比你大แปลว่า ฉัน7ขวบ ฉันโตกว่าเธอ再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我7岁我比你大แปลว่า ฉัน7ขวบ ฉันโตกว่าเธอนั่นเองค่ะ最后一个句子ประโยคสุดท้ายค่ะ他8岁你比他小แปลว่า เขาอายุ8ขวบ เธออ่อนกว่าเขา再一遍同学们跟老师读อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ อ่านออกเสียงตาม老师ด้วยนะคะ他8岁你比他小แปลว่า เขาอายุ8ขวบ เธออ่อนกว่าเขานั่นเองค่ะ下面是问和答的句子。同学们看一看怎么问和怎么答เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบประโยคคำถามและรูปแบบประโยคคำตอบนะคะ ว่าวิธีการถามและวิธีการตอบเราจะตอบว่ายังไงเอ่ย รูปแบบประโยคคำถามนะคะ如果老师问ถ้า老师ถามว่า你几岁了你几岁了แปลว่า เธออายุกี่ขวบแล้ว รูปแบบประโยคคำตอบเราจะต้องตอบว่ายังไงเอ่ย我们要怎么回答呢ถาม你ก็ต้องตอบวนะคะ ถามเธอก็ต้องตอบฉันนะคะ我จุดจุดจุด岁你呢แปลว่า ฉันอายุจุดจุดจุดขวบ เธอล่ะ แสดงว่าตรงจุดจุดจุดเนี่ยเราต้องใส่อายุของตัวเองนะคะ如果老师问ถ้า老师ถามว่า你几岁了你几岁了แปลว่า เธออายุกี่ขวบแล้ว ถ้าเราอายุ5ขวบ เราจะต้องพูดเป็นภาษาจีนว่า我五岁再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我五岁แปลว่า ฉันอายุ5ขวบค่ะ下面是回答问题มาตอบคำถามกันนะคะ
คำว่า อายุ ตรงกับข้อใด ข้อที่หนึ่ง 岁岁 ข้อที่สอง 呢呢 ข้อที่สาม 了了同学们想一想 ลองคิดดูนะคะ对了 ข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ 岁岁 แปลว่า อายุค่ะ谁答对了真棒 ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะ คำว่า กว่า ตรงกับข้อใด ข้อที่หนึ่ง 比比 ข้อที่สอง 我我 ข้อที่สาม 几几同学们想一想吧 ลองคิดคิดดูนะคะ对了比คือ ข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ 比ก็แปลว่า กว่านะคะ โต ตรงกับข้อใด ข้อที่หนึ่งเสี่ยวเสี่ยว ข้อที่สอง 你你 ข้อที่สาม 大大 ลองคิดดูนะคะ同学们想一想吧加油สู้ๆค่ะ对了大ก็คือ ข้อที่สามนั่นเองค่ะ谁答对了真棒 ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เยี่ยมมากเลย接下来是句子 ต่อไปนะคะจะเป็นประโยคนะคะ同学们我们来猜一猜吧看看你猜的对不对 เดี๋ยวเราไปลองตอบคำถามดูนะคะ ดูว่าเด็กๆตอบถูกกันหรือเปล่า ถ้าเราซื้อถามว่า ฉันอายุ1ขวบ เราจะต้องตอบเป็นภาษาจีนว่ายังไงเอ่ย ติ๊กตอก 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 想一想吧 ลองคิดดูค่ะ对了答ถูกต้องค่ะ เราจะต้องตอบว่า我一岁我一岁接下来第二题 ข้อที่สองนะคะ ฉันอายุ3ขวบ เราจะต้องตอบเป็นภาษาจีนว่ายังไงเอ่ย
对了 ถูกต้องค่ะ 我们要回答 เราจะต้องพูดว่า 我3岁我3岁。第三题 ข้อที่ 3 นะคะ ฉันอายุ 5 ขวบ เราจะต้องพูดว่ายังไงคะ我们要怎么说呢？是的 ถูกต้องค่ะ 我们要说 เราจะต้องพูดว่า我5岁我5岁很好 เก่งมากค่ะ我7岁 ตรงกับข้อใดเอ่ย ข้อที่ 1 ฉันอายุ 7 ขวบ ข้อที่ 2 ฉันอายุ 10 ขวบ ข้อไหนนะ同学们猜一猜吧ลองตอบดูนะคะ是第一题 คือข้อที่ 1 นั่นเองค่ะ你们真棒 เด็กๆเยี่ยมมากเลย我9岁我9岁 ตรงกับข้อใดเอ่ย ข้อที่ 1 ฉันอายุ 6 ขวบ ข้อที่ 2 ฉันอายุ 9 ขวบ同学们懂了吗รู้หรือยังเอ่ยว่าข้อไหน答案是 คำตอบคือ第二题 ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ谁答对了举手ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ยกมือค่ะ很好เยี่ยมมากๆค่ะ作业到了การบ้านมาแล้วค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในหน้าที่ 52 ย่อหน้าที่ 1 ให้นักเรียนแปลภาษาจีน ให้เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ย่อหน้าที่ 2 ให้ดูอักษรจีน เขียนพินอินให้ถูกต้อง หาคำตอบได้จากหน้าที่ 48 นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทำหรือยังทำไม่เสร็จ ให้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจ สามารถทักมาถามเราซื้อได้เลยนะคะ同学们别忘了回去复习哦อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ 今天中文课就结束了สำหรับวันนี้วิชาภาษาจีนก็จบลงแล้วค่ะ老师要跟你们说再见了老师จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ同学们要怎么跟老师说呢เด็กๆต้องพูดกับ老师ว่ายังไงคะ老师再见นะคะ老师再见แปลว่า ลาก่อน老师นะคะ แล้วก็เด็กๆต้องตอบกลับว่าอะไรเอ่ย谢谢老师แปลว่าขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย。